พลังงานเสน่ห์และออร่าของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ random ในวันนี้ก่อน ตรงฟังต่อไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ ฟังเป็นการ guideline ฟังเป็นเรื่องเล่านะคะ ไม่สามารถนำไปตัดสินดวงของคุณได้ทุกอย่างเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ล่วงหน้าหรือการอ่านหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อนว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไร ใบแรกพลังงานหมายเลข 41 นะคะ เป็น พลังงานของคนที่คุณเป็นคนที่มีองค์ความรู้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณแห่งการเป็นครู เป็นครุนะคะ คุณชอบที่จะเรียนรู้และแบ่งปัน คุณชอบที่จะเห็นชีวิตของผู้อื่นได้ถูกยกระดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คนที่ ผ่านอะไรมาก็ตาม คุณรู้สึกว่าทุกคนควรจะได้รับสิ่งที่ดีในชีวิต เป็นพลังงานของคนที่มองเห็นถึงความสำคัญของผู้คนและข้าวของเงินทองนะคะ ที่ เป็นในด้านของมีคุณค่ามีความหมายเป็นดั่งเพชรที่ไม่ใช่เป็นเหมือนสิ่งของอะค่ะ แต่เหมือน ของล้ำค่าจริงๆนะ เป็นพลังงานของคนที่ เห็นความสวยงามของชีวิต แล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับความสวยงามนั้นได้ครบหมดทุกคน และถ้าใครไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นพลังงานของคนที่อาจจะดูเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะ แต่คุณอยู่จริงๆ <laughs> อยู่แบบในจิตใจ แต่การใช้ชีวิตของคุณคือไฟมาก แต่จิตของคุณคือแบบลาเวนเดอร์มากอะแต่มันเป็นลาเวนเดอร์ที่เข้มแข็งที่มาจากจิตวิญญาณอย่างเงี้ยค่ะ และพลังที่2พลังงานหมายเลข14นะคะ เป็น Family Tree ค่ะ เป็นพลังงานของคุณน่ะเป็นที่คุณมักจะเป็นที่พักพิงให้กับผู้อื่น ไม่ว่าใครจะเข้าออกในชีวิตของคุณจะได้รับสิ่งที่ดีงามกับคุณหมดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นเหมือนดั่งผู้คนที่ได้เจอเราเป็นน้ำชโลมใจ เป็นที่พักให้กับใครได้หลายคนนะคะ เป็นคนที่มีคุณค่าทางด้านการให้ความร่มเย็น การได้ใช้ชีวิตที่ราบรื่นอ่ะ การได้เจอคุณเป็นอะไรที่เหมือนของขวัญนะคะ และ พลังงานที่3 พลังงานหมายเลข28คุณเป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับด้านประวัติศาสตร์นะ ถ้าคุณได้ยินเรื่องสงครามหรือเรื่องที่เกี่ยวกับอิสราเอลหรือแนวของพลังงานของคนที่ เกี่ยวกับพระเยซูพระเจ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกอินเป็นพิเศษนะ เพราะว่าเป็นพลังของคนที่ ตัวคุณเองเหมือนถูก กำหนดมาให้ได้รู้สึกกับสิ่งเหล่านี้เยอะ หรือเห็นคนทุกข์ยาก เห็นคนไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเงี้ย คุณจะเป็นคนที่ถูกกระตุ้นได้เร็วอะค่ะ คือคุณเห็นความชอบธรรม เป็นชีวิตจิตใจนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ Random ในวันนี้นะคะ พลังงานของคุณก็ เป็นแนวพลังของคนที่เล่นใหญ่อะชอบเล่นใหญ่ จิตใจคุณใหญ่ แล้วก็ใจกว้างขวางเนาะ เป็นคนใจดี แล้วก็มองเห็นความสำคัญของชีวิตทุกอย่างอะ เพราะฉะนั้น เป็นคนที่มี จิตเมตตาสูงค่ะนะ นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอ Random นี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าพลังงานตรงนะ เรามาดูว่าเสน่ห์ออร่าและพลังงานของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไร วีขอแค่3ใบนะคะ ในการดูพลังงานของคุณ ใบแรก 6 ถ้วย โอ้โห คนที่เขา เห็นความดีงามในตัวของคุณเนี่ย เขาเห็นถึงความเป็น ผู้ใหญ่นะ มีความเมตตา คุณเป็นคนที่รักน้องหมาน้องแมว รักผู้คนนะ เพราะฉะนั้นคนรอบๆเนี่ยเขามองเห็นถึงออร่าที่ออกทางตาของคุณก็เป็นไปได้นะ ที่เห็นทุกอย่างด้วยความ รักและอบอุ่นจริงๆนะ พลังงานของคุณ มีความ เขาเรียกว่ามีความทรงพลัง หลายคนอาจจะ กลัวคุณเลยก็ได้นะ หรือรู้สึกว่าคุณพลังงานแรง หรือคุณเป็นคนที่มีอะไร มีนัยยะอะไร หรือว่ามี บางอย่างในตัวของคุณ แต่จริงๆมันไม่มีอะไรเลย คุณแค่เป็นคนรัก ทุกสิ่งอย่างได้ด้วยความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ใจของคุณเนี่ย มันเลยทำให้คุณมีขุมพลังที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไปกระทบใครหลายคนได้โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเลยเป็นคนที่เด็กๆจะชอบ อะไรที่บริสุทธิ์จะชอบ แต่ถ้าอะไรที่ซับซ้อนก็จะกลัว แล้วก็ไม่กล้าเข้าใกล้คุณเท่าไหร่ หรือคนที่ผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ หรือโดนหักหลัง หรือว่ากลัวคนอะไรเงี้ย ก็มักจะกลัวคุณ เพราะคุณ ดูเหมือนอ่านออกยากนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ไม่มีอะไรให้อ่าน เพราะฉะนั้นมันก็เลยดูไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นพลังงานแห่ง6ถ้วยนะ พลังงานของคุณและใบที่2 10ถ้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะ ได้ใช้เวลากับผู้คนนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าคุณน่ะ เมื่อคุณได้เป็นคนที่ เป็นครอบครัวให้กับใครเนี่ย ก็เป็นจริงๆ แล้วก็เข้าไปถึงจิตใจเขาด้วยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีความรักหรือว่ามีความเมตตาจิตสูงนะ เป็นพลังงานเป็นเสน่ห์ที่ มันไม่จำเป็นต้องการให้ใครมาตอบแทนนะคะ แล้วคุณเป็นได้ด้วยตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกถึงความรักที่ขับเคลื่อนในตัวของคุณก็เป็นไปได้ เนื่องด้วยคุณน่าจะเคลียร์กับตัวเองได้อะค่ะว่าคุณไม่ได้คิดอะไรกับใคร คุณไม่ได้อยากมีประเด็นกับใคร อยากอยู่ในจิตหรือว่าอยู่กับตัวเองอะค่ะ ด้วยความ ไหลลื่น มันดีมากที่เราไม่ต้องรู้สึก บาดหมางกับใครเนาะ แล้วก็ไม่รับความบาดหมางเข้ามาในชีวิต อะไรที่มัน toxic หรือว่ามันเป็นอะไรที่ขวางกั้นให้คุณไม่มีความสุขแบบสันติสุขกับตัวเองอะ วีรู้สึกว่าตัวคุณเองก็เคลียร์ได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองนั้นจะเริ่มนะดึงดูดคนที่เป็นคนเหมือนคุณน่ะ ที่เป็นครอบครัวเหมือนคุณน่ะเข้ามาด้วย และใบสุดท้ายพลังงานแห่ง4เหรียญ ผู้คนพลังงานของคุณน่ะมันดู หลังจากนี้พี่บอกเลยว่ามันจะดูเป็นคนรวยขึ้นน่ะ เป็นคนที่แพงขึ้น เป็นคนที่สามารถเก็บหอมออมริบได้ แล้วก็จัดแจงบริหารการงานการเงินไปในด้านที่ดีได้เพราะคุณเข้มแข็งแล้วก็ทรงพลังแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรทำอะไรคุณได้แล้ว เพราะฉะนั้นออร่าของคุณในช่วงนี้จะเปล่งประกายในด้านของดูจะเป็นคนรวยขึ้น มีสง่าราศีมากขึ้น แล้วก็ดู มีเทสขึ้นแพง เพราะคุณแพงในจิตวิญญาณ แพงในจิตใจ และการแพงด้านกายภาพก็ตามมานะคะ คุณจะได้เก็บเงิน คุณจะได้ สร้างหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะ คนที่ผ่านมาเจอ Random ในวันนี้ พลังงานของคุณเสน่ห์ออร่าของคุณกำลังปะทุมากๆนะ เป็นคลื่นใต้น้ำ เป็นลมใต้ปีก และไพ่ใต้สำรับเป็น Page of Swords และเป็นช่วงเวลาที่คุณก็อาจจะหาองค์ความรู้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะดูแบบ ดูเขาเรียกนะ professional อ่ะ ดูแบบ มีองค์ความรู้ดูเรียนมาดูอะไรมาเพราะเนื่องด้วยตัวคุณเองตัดสินใจที่จะทำในสิ่งที่ดีงามแล้วค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งดีงามก็กำลังติดตามตัวคุณไปนะคะนี่คือเสน่ห์และออร่าของคุณในช่วงนี้วีขอดูไพ่ Number of God ให้คุณ3ใบค่ะ ล่วงมาแล้วนะ2ใบใบแรกค่ะ67นะคะบอกว่าความชอบธรรมฟื้นคืนกลับมานะคะและ0นะคะบอกว่าจงเรียนรู้ที่จะอยู่รอดภายใต้การมีอยู่ของทุกชีวิตนะคะและใบสุดท้าย17นะคะ กำลังเกิดผลที่อุดมสมบูรณ์และมั่นคง ไม่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นนอนสะก่อน Random นี้นะคะสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นเองนะมันทำอะไรก็ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะค่ะใครจะเป็นอะไรก็เป็นไป ตัวคุณเองก็ไปต่อนะนี่คือเสน่ห์นี่คือออร่านี่คือเสน่ห์ของเรดเต็มนะคะการปล่อยวางนะคะการไปข้างหน้านะขอดูข้อพระคัมภีร์ให้กับคุณค่ะ ใน2พงศาวดารนะคะข้อที่15บทที่15ข้อที่7ตรัสว่าแต่ท่านทั้งหลายจงกล้าหาญอย่าให้มือของท่านทั้งหลายอ่อนลงเพราะว่ากิจการของท่านกำลังจะรับบำเหน็จถ้าช่วงนี้คุณถูก เขาเรียกว่าเล้าโลมไม่ใช่ เขาเรียกว่า ถูกกระตุ้นให้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยถูกเล้าหรือแบบถูก เล้าใจเล้าภายในให้คุณต้องทำงานให้คุณต้องสร้างชีวิตให้สร้างตัวมันหมดเวลาดราม่านู่นนั่นวีบอกเลยว่านี่คือพลังที่หนุนนำมาจากเบื้องบน และคุณจงไฟและไปต่อสร้างผลงานสร้างชีวิตสร้างความมั่นคงนะคะแล้วชีวิตของคุณจะพบแต่ความดีงามทั้งหมดค่ะก็ครบถ้วนแล้วสำหรับ Random ในวันนี้นะวีฝาก ลืมเตรียมนะ Moisture Balm ไม่วีจับได้ Moisture Balm 3 3อุ้ยเก่งมากนะวีจับ นะ Moisture Balm นะทุกคนยังสามารถมาอุดหนุนได้นะคะราคา159บาทขนาด10กรัมนะคะมีลาเวนเดอร์มีแอปเปิลแล้วก็มีมะลินะคะทุกคนก็รีบมานะใกล้หมดแล้วนะล็อตนี้วีไม่รู้ว่าจะ ต่อหรือเปล่าแต่แบบมันใกล้หมดแล้วมาช่วยอุดหนุนหน่อยนะจะหมดแล้วจริงๆนะคะ สามารถมาอุดหนุนได้แล้วก็วียังรับให้คำปรึกษานะคะด้านชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณใช้ศาสตร์ไพ่ศาสตร์ตัวเลขนะศาสตร์ต่างๆรวมถึงประสบการณ์ที่ให้คำปรึกษามามากกว่า2ปีก็เข้าปีที่2แล้วนะคะก็ใครที่เห็นวีบ่อยๆสามารถมาให้เครดิตได้นะก็มาปรึกษาได้ค่ะแอดไลน์ตามนี้ได้นะแล้วก็ขอบคุณทุกดวงดาวขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เอ็นดูเมตตาวีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าวีจะยังเป็นเด็กในปีที่แล้วหรือว่าตอนนี้ก็อาจจะเด็กอยู่แต่ว่าโตขึ้นนิดนึงนะก็ขอบคุณที่ยังอยู่เคียงข้างกันวันนี้วีไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย